สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านสนุกกับมือถือ Rock Channel นะครับวันนี้มาพร้อมกับเคล็ดลับและวิธีลบไฟล์ต่างๆที่ฝังอยู่ในแอป Line นะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้กับมือถือของเรานะครับมาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเข้าไปที่ Google Play นะครับ Play Store ของเรา เข้าไปแล้วพิมพ์ LINE Line นะครับ กดเลข4 4 ขึ้นมาตัวแรกเลยนะครับลบ Cache File นะครับ คลิกเข้าไปเลย กดติดตั้งนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับจะลบไฟล์ที่เป็นไฟล์ขยะที่ฝังอยู่ในแอป Line ให้เรานะครับส่วนข้อความหรือบทสนทนาต่างๆรูปภาพต่างๆยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ อนุญาตให้ Live for Line เข้าถึงรูปภาพสื่อและไฟล์อุปกรณ์ไหมอนุญาตนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะทำการลบนะครับผมจะเช็คให้ดูก่อนว่า Line ในเครื่องของผมมีความจุอยู่เท่าไหร่นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เข้าไปที่แอปตัวจัดการ จะเห็นว่าแอป Line ของผมในเครื่องตอนนี้มีขนาด 2.75 กิกนะครับเกือบ 3 กิกเลยนะครับโอเค เรากลับไปที่แอปที่เราโหลดมานะครับ Live for Line นะครับ คลิกที่ปุ่ม 3 ปุ่ม ด้านขวามือด้านบนนะครับ คลิกตั้งค่า เข้าไปที่ลบไฟล์ภายในกี่วันคลิกเข้าไปนะครับ เราเลือกลบทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งค่าลบข้อมูลนะครับตั้งค่าลบโฟลเดอร์คลิกเข้าไป ตรงนี้เราจะไม่แตะต้องอะไรเลยนะครับแชทต่างๆ แกลเลอรี่ pic ต่างๆนะครับ คลิกตกลงนะครับ จากนั้นกดย้อนกลับครับ คลิกที่รูปแว่นขยายนะครับ กดปุ่มกำลังคำนวณนะครับ แสดงว่าไฟล์ขยะในเครื่องผมเยอะมากนะครับจากแอป Line นะครับเบ็ดเสร็จแล้วเกือบ2กิกนะครับ 1.9 กิกนะครับเราคลิกที่รูปถังขยะเลยนะครับ ตอนนี้แอปกำลังทำงานนะครับ2กิกนะครับประมาณนั้น จะได้พื้นที่คืนกลับมา เยอะพอสมควรนะครับเยอะมากเลยทีเดียว สำหรับเครื่องที่มีแรมน้อยๆนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดมีหลายวิธีนะครับมี อาจารย์หลายๆท่านสอนเอาไว้นะครับต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชันเข้าไปลบ cache หรือว่า มีแม้กระทั่งการไป backup ไฟล์เอาไว้ที่ Gmail แล้วก็ลง ลบโปรแกรมออกแล้วก็ลงใหม่ อันนั้นก็จะได้พื้นที่คืนเยอะแต่ถ้าเอามาสอนนี่ถ้าจะใช้เวลากันพอสมควรนะครับและหลายๆท่านก็ จะทำตามค่อนข้างลำบากนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วเรากลับไปดูกันที่ขนาดของแอปนะครับว่า ลดลงจริงไหมนะครับคลิกเข้าไปดูใหม่ Line นะครับเห็นไหมครับตอนนี้เหลือแค่682เมกะไบต์นะครับลดลงไปเยอะเลยนะครับ อันนี้แอป Line ของเราก็จะใช้ได้รวดเร็วขึ้น ลื่นขึ้นนะครับ เข้าไปดู ข้อมูลอะไรต่างๆล่าสุดนะครับที่เขาส่งมายังมีอยู่ครบอยู่นะครับทั้งรูปภาพ การพูดคุย อยู่ครบหมดนะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับวิธีการลบไฟล์ขยะที่ฝังอยู่ในแอป Line นะครับ ยังไงถ้ามีประโยชน์ กับท่านเอาไปทดลองกันได้ผลอย่างไรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยสำหรับ Rock Channel นะครับสนุกกับมือถือนะครับ ก็มีเนื้อหาสาระ กันหลายๆรูปแบบสำหรับช่องของผมตอนนี้นะครับ ก็ทำกันทั้งเคล็ดลับเทคนิคการใช้มือถือนะครับ มีทั้งเพลงของผมอัลบั้มของผมให้ฟังด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับทุกๆท่าน